สวัสดีจ้ะพี่น้อง มาจ้ะกินก๋วยเตี๋ยว เรื่องฮ้อนพี่น้องฮ้อนแดด จังไปงานแต่ง เมื่อวานนั่นแหละจ้ะ โอ้ยคันแม่นไปอยู่ในอั่นหอหอประชุมอำเภอเขาเจ้า คือสิคักพี่น้อง ออกมาทางนอกก็บ่ได้แดดร้อน ก๋วยเตี๋ยวหมูพ่อใหญ่ซื้อมาให้ พ่อใหญ่ไปเฮ็ดงานพ่อใหญ่ซื้อมาฝาก ร้อนคักอีหลีพี่น้องเมื่อวานนี้อยู่สมุทรปราการแหมโอ้ยร้อนร้อนร้อน ออกมาจากห้องอั่นหอประชุมก็บ่ได้ มันมีแอร์ในห้อง พ่อใหญ่เลาซื้อมาพ่อใหญ่เลาไปเฮ็ดงานเลาซื้อมาให้ กินหยังก็บ่แซ่บนะพี่น้องเนาะ <laughs> เบิ่งนี่แดดไคอยู่มันมีลมอยู่ ทางใดแม่นฝนตกบ่พี่น้องฝนตกบ่ ทางใดมีฝนบ่จ้ะ ฝนตกบ่ จ้ะ ก๋วยเตี๋ยวหมู แซ่บอยู่เด้อพี่น้องก๋วยเตี๋ยวหมูก็ได้ ปรุงรสก่อนจ้ะ มันมีกันหน่อยซิมมันก่อนพี่น้อง อืมแซ่บแล้วบ่ใส่ก็แซ่บ ใส่ก็แซ่บพี่น้องใส่น้ำตาลยายเดือนมัก ชอบออกหวานหวาน พริก พริกจ้า พริกจ้ะพริก ให้หัวละพากันพี่น้อง เป็นยาเด้นี่ ผักนี่ ผักสลัด บ่ใส่หลายดอกพี่น้อง เดี๋ยวสิกินบ่เบิดอีก มาจ้ะ แซ่บอยู่เด้พี่น้องนี่ก๋วยเตี๋ยวซื้ออยู่นี่พ่อใหญ่เลาซื้ออยู่หม้องเฮ็ดงานเลา สี่สิบบาทก็ได้หลายอยู่นั่น วานกลับมาฮอดก็ ตีสามพอดีพี่น้อง แซ่บพี่น้องแซ่บสุดยอด สวัสดีจ้า อันนี้ล่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ